ผมจะฝึกแฟนให้เป็นผู้รักษาประตูในเจ็ดวัน
จริงไปหรือเปล่ามันแค่คอนเทนต์ก็บอกมันจะโดนหน้าเขาอยู่แล้ว
ถ้าผมฝึกไม่ได้ผมจะไม่เป็นโค้ชตลอดชีวิต
โอ้เล็บเล็บเล็บ
ต้องรู้ก่อนว่าปฏิกิริยาหรือว่าการยืนตำแหน่งดียังไงบ้าง โอ้โห เขาจะชี้ว่าให้แฟนรับลูกไหน นี่นี่ให้รับลูกนี้
แฟนก็พูดออกมาสิซ้ายขวา
นี่นี่ ตอนกองหน้ายิงเฮ้ยฉันจะยิงไปทางนี้นะเธอ เฮ้ยมันเป็นในเรื่องของจิตวิทยาละแฟนคิดว่าเขาจะยิงไปทางไหนกะจังหวะแล้วก็เดาใจ เฮ้ยทำไมรู้คะ
เซนส์มั้ง
เขาบอกอึ๊บแฟนต้องวิ่งมาอ้อมอันนี้ แล้วก็วิ่งมาปัดบอลที่จะอยู่ตรงนี้ให้ได้
และการฝึกซ้อมของเราก็เป็นไปอย่างเข้มข้น
ลองดู
ทุกคนมาดูกันว่าแคร์จะเก่งขึ้นขนาดไหนตั้งแต่วันแรก
และลูกนี้จะเป็นลูกตัดสินเจ็ดวันที่ผ่านมาแคร์เก่งขึ้นจริงๆ
จริงไปหรือเปล่ามันแค่คอนเทนต์ก็บอกมันจะโดนหน้าเขาอยู่แล้ว